โอ้โห ตรงนี้ตรงกลางตึงมากครับ โอ้โห พี่ต๊อดเปิดหน่อยครับ พี่ต๊อด โอ้โห ตอนนี้พี่ต๊อดอยู่บอกว่าตะกี้เห็นแวบๆนะ โอ้โหเนี่ยเต้าคาเมลยังโหดเลยเห็นไหมวิสาดอะเห็นไหม อ่าเรามาดูในส่วนของแพ็กเกจเติมตังค์นะครับสำหรับ Ni no Kuni หรือว่า Seven Knights Apex อาร์ โอ เอ็ม Genshin หรือจะเป็นเกมไหนก็ได้ครับที่อยู่ในมือถือเนี่ย Elastic Shop รับเติมหมดครับ แล้วหมีมั่นใจว่าราคาถูกที่สุด และเพื่อนๆมั่นใจได้เลยครับว่าปลอดภัยแน่นอนครับผม แล้วก็ ทุกเกมเลยนะ ถ้าสมมติแพ็คเนี่ยมา สองพันเก้าร้อย Elastic Shop เนี่ยจะทุกเกมเลยคือ สองพัน บาท ก็ อย่าลืมเวลาจะมาเติม Elastic Shop ก็อย่าลืมบอกว่า เติมผ่านมาจากหมีนะครับ เพราะว่าเราจะได้ส่วนลดเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ อ่าอย่างราคาสมมุติ สองพันห้าสิบ บาทกับ สองพัน บาทต่างกันมากไหมต่างนะ เพราะว่า ห้าสิบ บาทเนี่ยเราซื้อ สิบ แพ็คเนี่ยก็คือ ห้าร้อย บาท เราสามารถเอา ห้าร้อย บาทเนี่ยไปเติมแพ็คอะไรอย่างอื่นเพิ่มได้ มันก็จะช่วยทำให้เพื่อนๆใช้เม็ดเงินได้อย่างคุ้มค่าสูงสุดนะครับ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเปิดกาชาได้แต่ของดีๆนะครับหมีอวยพร ฮะสวัสดีครับมี Lucky Bear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Ni no Kuni นะครับ เกมมหายอดรักของเรานะครับ ก็หมีหายไปเนี่ยเอ่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยหมีไม่ได้มาวอนะ เพราะว่าหมีไม่รู้ว่ามีวอเว้ย ถ้ามีถ้ารู้ว่าจะมา แล้วก็ อีกอาทิตย์นึงเนี่ยที่หมีอัดวอไปเนี่ย อันนี้คลิปเสียเลยไม่ได้ลงนะครับ ต้องขอกาขอกราบขอโทษคนในกิลด์ด้วยนะครับ ที่ไม่ได้ลงด้วยนะ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมาอัดคลิปวอให้นะครับ ก็เป็น Relic สนุกสนุกนะครับ ก็จะมีซี่สู้กันก็จะเป็นทามากอสกับวาฮาร่านะครับผมก็ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ บอกจริงนะหมีก็ไม่ได้มาพากนานแล้วนะเนี่ย หมายถึงว่า Ni no Kuni นะ ถ้าเกิด Moonlight Blade นี่หมีแทบทุกวันอ่ะ เอ่อกิวมันดูตรงไหนวะ <laughs> ลืมแล้วอ๋อเนี่ยครับ เดี๋ยวมีทามากอสกับวาฮาร่าวาฮาร่านี่ถ้าเกิดเอ่อหมีได้ข่าวว่าเป็นกิวอะไรนะบึกบั้มซัมเบ้รวมกับกิวอเวนะครับ ถ้าหมีพูดผิดขออภัยนะครับอ่าเรามาเริ่ม ขุนพลกำลังรบของทามากอสก่อนเลยนะครับ ก็คือตุ๊กแก้ชงนะครับ ตอนนี้ก็เป็นหัวหน้ากิวคือน้องโบ๊ทนะครับ ตอนนี้คือชิกาดูดเนี่ยอันนี้โอ้โหตอนนั้นแก ซี พี แค่สามล้านเลยนะ ที่หมีไม่ได้มาดูสองอาทิตย์เนี่ยตอนนี้แกสามล้านห้าก็เป็นน้ำดับอันดับหนึ่งนะครับ ต่อไปคุณเก้าหกหกนี่หมีไม่รู้จักว่าแต่คุณเอ่อ แฮมเบคอนอันนี้น่าจะเป็นคุณปุณแน่คุณซีคอนนะ อันนี้โลพลดังนะครับ อันนี้แฮมบิสกิตนี่ <laughs> น่าจะแฟนแกน่าจะลีลีนะ ถ้าหมีจำไม่ผิด อันนี้ก็เดสทอยพลังสี่ล้านน่าจะมีคนเดียวแหละ ถึงจะเปลี่ยนชื่อยังไงหมีก็เดาว่าคุณออซี่แน่นอนนะ ก็เป็น อ่าเดสทอยที่เก่งที่สุดในกิลด์อยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่ไหนแต่ไรนะ ต่อไปก็คือคุณมิสเตอร์พลโย อันนี้แกเป็นนักดาบที่อยู่กับกิลด์มาตั้งแต่แรกนะครับ ต่อไปเต้าคาเมลตอนนี้อ๋อเอ้าตอนนี้มาเล่นวีเหรอ อ๋อ เมื่อก่อนแกเล่นโลบนะ ไกด์อ่ะ ตอนนี้มาเล่นวีแล้วนะ ก็ปกติแกก็โหดอยู่แล้วนะ อ่า มาในส่วนเอ่อแฮมสติ๊กเนี่ย อันนี้คือแบงค์นะครับ แบงค์ก็เป็นวิสาที่เก่งมาตั้งแต่แต่ไรอยู่แล้วนะ ปกติเห็นพวกวอลอ่ะ แกจะติดประมาณ top หนึ่งถึง top สาม top ห้านะ ไม่เกินนี้นะ อันนี้เฮียชิหมีไม่รู้จักต้องขออภัยนะ ส่วนเต้าตัวเล็กก็ อ่า เป็น engineer ที่เก่งที่สุดในกิลมาตั้งแต่ตั้งตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ โทษนะ อันนี้ตะกี้หมีไปพากมูลมาตอนนี้เสียงแหบมากเลยนะ เออคนไหนหมีไม่รู้จักหมีขออภัยจริงๆนะ เพราะว่าหมีไม่เคยคุยด้วยหมีก็ไม่กล้าพูดมากถูกไหมโอ้ส่วนใหญ่หมีไม่รู้จักทั้งนั้น แล้วคุณคาบูมนี่อยู่มาตั้งแต่แรกนะหมีจำได้ อ่าคุณอ่า ไม่รู้จักขอโทษนะ ถ้าไม่รู้จักอ่ะคุณโพนี่นี่หมีเห็นมาตั้งแต่แรกนะไอ้ lucky bear นี่หมีนะ คนอื่นหมีไม่รู้จักต้องขออภัยนะครับ อ่าต่อไปจะเป็นของบาฮาร่านะโอ้บาฮาร่าหมีภาคไม่ทันอีกแล้ววะ บอกเลยว่ารีบมาจริงๆนะ เดี๋ยวเอาว่าจบเสร็จเดี๋ยวหมีพูดวาฮาร่าต่อให้นะ เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวจะหาว่าหมีลำเอียงหมีไอ้นี่ใช่ไหม อ่าเฉพาะผู้เล่นนะ อ่าโอเคครับหมียังไม่กินยาเลยวะ ก็สู้เลยครับผมสามเลนนะครับ อันนี้หมีขออนุญาตปิดแชทกิลแชทปาร์ตี้ด้วยนะ เพราะว่าเออคนในกิลเขาไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อ่ะ อันนี้หมีก็เพิ่งรู้จะรู้วิธีปิดนี้หมีพูดตรงๆนะ ตอนแรกหมีก็ไม่รู้ คือคือในกิลอ่ะถ้าเกิดมีอะไรไม่ชอบเงี้ยบอกซิปมาบอกหมีตรงๆได้นะอยากให้หมีปรับปรุงเอ้ยกดปูก่อนเออกดปูเออรอดครับ โอ้โหคุกกิ้งไม่ทันละเออตายไหมไม่ตายนะครับ ก็เอ้าไม่ได้ดูตายเลยอะ วิ่งมาต่อนะครับ อ่าตอนนี้นะครับทางธรรมกรก็ได้บุกอ่าข้างบนเนี่ยมาถึงธงข้างบนแล้วนะครับใกล้ความจริงเข้าไปแล้วนะส่วนตอนนี้เลนกลางนี่ตึงมากนะครับกับทางวาฮาร่าเพราะว่าวาฮาร่าเนี่ยรวมของอ่าทางอเวกับบึ้มบึ้มเซมเบ้เข้ามาเนี่ยคือตัวโหดแกจัดจ้านมากเลยนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวมีขออนุญาตล็อกก่อนบอกจริงคือวอร์มูนไลท์เบดแล้วมาวอร์นี่ต่อคือคือเหนื่อยมากนะเพราะว่าหมีก็ต้องภาควอร์มูนไลท์เบดด้วยเพราะว่าวันนี้มันก็เป็นศึกแบบอันดับหนึ่งอันดับสองเจอกันอะ มียูกิวอันดับสองได้ไง อันนี้ก็เป็นว่าหมีขอมาถ่ายทอดสดความมันของเซฟอควาริโอให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับเพราะว่า เอ่อหมีจะพูดว่าไงดีอะถ้าเกิดหมีไม่หมีไม่อัดคลิปมันก็ไม่มีใครทำแล้วถูกไหมเขาถ้าหมีไม่ทำเนี่ยเขาก็จะไม่รู้ว่าเฮ้ยจริงๆเซฟอควาริโอมันมีกิลเก่งๆเยอะแล้วก็ผู้เล่นเก่งๆ player เนี่ยโหดๆเยอะมากนะอ่า ตอนนี้ข้างบนบุกแตกแล้วนะครับแต่ตรงกลางยังไม่ได้นะตรงกลางนี่ตึงในตึงมากนะเออหมีไม่ตายอีกแล้วครับ เผลอพากแป๊บเดียวตายทันทีเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับอันนี้คือคือหมีก็เป็นนักข่าวมาพากให้นะ เดี๋ยวฝั่งของวาฮาร่าเดี๋ยวเดี๋ยวตอนจบคลิปเนี่ยเดี๋ยวหมีจะพูดถึงชื่อผู้เล่นด้วยนะเดี๋ยวจะไม่เกิดความเท่าเทียมอีกเดี๋ยวหมีก็จะโดนอีกนะครับ ตอนนี้ตอนนี้ตรงกลางยังตีไม่แตกเลยเห็นปะสังเกตดูเสียงหมี <coughs> โทษโทษโทษ เสียงแม่งแหบเลยอ่ะไปพากมาโอ้โหมันรุนมากนะมูลไลเบสตะเกีย รอบชิงรอบชิง แต่ตะกี้เอ่อคลิปคราวที่แล้วตอนจบวอไปอ่ะหมีลืมอัดหมีไม่ได้ลืมนะแต่ว่าไฟล์มันเสียว่าจริงๆอ่ะคลิปนั้นที่โดนลุมสามมันมากนะจริงๆนะหมีพูดจริงๆหมียังเสียดายอยู่เลย คือลงไปยังไงคนก็ดูอยู่แล้วอ่ะถูกไหมฮะเพราะว่ามันเป็นวอบางระจันนะนะคลิปคราวที่แล้วมันเสียจริงเว้ย อ่าก็ประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเพื่อนๆก็มาดูความมันนะครับเดี๋ยวหมีจะพยายามพูดพากให้ด้วยนะ เพราะนึงนะแต่หมีก็ต้องขอค่าด้วยนะต้องช่วยเอ่อเพื่อนๆด้วยนะครับ อ่าตอนนี้โอ้โหทางเขาตึงจริงๆนะพี่เห็นแล้วเขาก็ยังบุกกลับเราได้นะเห็นไหมเนี่ยดูดิสามเลนตึงหมดเลยตอนนี้นะเดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะครับว่าอ่าทางธรรมก๊อตเนี่ยจะแก้เกมฝั่งวาฮาร่ายังไงเพราะว่าฝั่งวาฮาร่าเนี่ยรวมอ่าบึ้งบึ้มเซมเบ้แล้วก็ทางอเวอเวนี่ก็ตัวตึงทุกคนนะพลังพลังเนี่ยสามล้านไม่ต่ำกว่าสิบคนนะครับ เราสามารถจะเข้าไปได้แต่ แต่อะไรรู้ไหมโอ้โหโคตรเยอะเลยอันนี้เดี๋ยวมีถอยก่อนนะครับหมีเป็นนักข่าวหมีต้องพยายามตายยากๆนะเนี่ยเอาเนี่ยกูมากดปูเลยเนี่ยเฮ้ยปูปูช่วยกูด้วยเออกดปูครับเออปูทำเนี่ยเห็นไหมปูมันดีตรงเนี้ยแหละ ไม่มีปูก็ตายไปแล้วตะเกีย อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าอ่าตอนนี้ฝั่งธรรมก๊อตบุกเข้ามาถึงลูกแก้วมังกรกลางแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะครับว่า อ่าเราจะสามารถที่จะ บุกได้หรือเปล่านะครับ โอ้โหนี่หมีตายชัวร์ครับเออเรียบร้อยครับ อ่าเดี๋ยวหมีวิ่งมาใหม่นะครับ บอกแล้วนะว่าว่าฝั่งเขาตึงจริงๆนะเพราะว่าเอ่อ ซี พี อะประมาณสามล้านนี่เป็นสิบคนเลยนะอันนี้หมีเห็นนะเห็นปะฝั่งเราตอนนี้ตรงกลางทางข้างล่างตอนนี้เรายึดได้นะทางทิศใต้แล้วนะแต่ว่าตอนนี้ทางกลางยังตึงอยู่นะครับยังไม่สามารถยึดได้นะครับส่วนข้างบนนี่ยังเข้าไม่ได้เลยนะต้องบอกบอกว่าทางวาฮาร่าแกโหดจริงนะอันนี้ต้องอันนี้ต้องยอมรับเลยเพราะว่าถ้าเกิดเป็นเป็นกิลอื่นตีกับทางธรรมกรเนี่ยคือแป๊บเดียวก็พังแล้วนะอันนี้คือเขาแบบ เขาอาจจะมีการแบบวางแผนแก้เกมที่ดีขึ้นนะครับหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะ แต่จริงวาฮาร่ามันก็เพิ่งทำกิลใช่ไหมเพิ่งเพิ่งรวมกิลใช่ไหมอ่า เห็นบ้านเราบุกเข้ากลางไม่ได้เลยอ่ะทางกลางนี่คือแบบตัวเขาตึงมาก เออวันนี้ตัวตัวเทพๆเราสองคนไปไหนหมดแล้วครับเนี่ยเออตัวเปิดที่เก่งอ่ะ ตัวเปิดที่เก่งก็หมายถึงเออคุณคุณต้อยกับคุณอะไรนะ ชิกาดูดอ่าน่าจะไปทางอื่นนะครับแต่ว่าตรงนี้ก็คือตัวเก่งๆเราก็โหดเยอะนะตรงนี้แต่ก็ยังเอาไม่อยู่เลยนะ คือหมีก็แบบว่านะ พยายามเอาใจช่วยแล้วอ้าวเสร็จกูครับออกมาอย่างนี้โดนยิงเข้าไปครับโอเบเทโอสต็อปลงกระบาลสักทีนึงเออเออ โอ้ยหมียังไม่ได้แก้เลือดเลยนะเนี่ยมันมันเฮลไม่เต็มอ่ะ เดี๋ยวมีขออนุญาตพากย์สถานการณ์ไปด้วยแล้วกันแล้วกันนะครับ ตอนนี้ข้างล่างตอนนี้ขึ้นธงขาวอยู่นะครับ เราก็ยัง ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่เห็นไหมแต่ว่าตรงกลางกับข้างบนตอนนี้ยังไม่สามารถจะเข้าไปได้เลยนะครับ ต้องบอกว่าเอ่อทางเดวิลเอาเฮ้ยเฮ้ยเดวิลออกมาเปิดแล้วว่าเอ้ยไม่ใช่โทษครับ ทางวาฮาร่านี่หมียังติดเดวิลอยู่ เพราะว่า อ่าช่วงนี้วอเนี่ยจะเจอแต่เดวิลตลอดนะครับ มันก็เลยติดนิดนึงนะ ตอนนี้คือคุมเชิงกันหมดเลยนะ ยังไม่สามารถเข้าได้ทั้งคู่เลยนะครับสำหรับเลนกลางนะครับ เพราะเลนกลางมันจะเป็นเลนที่ตึงที่สุดแล้วนะครับ นี่หมีก็เอ่อพากตามสถานการณ์นะ พยายามพากเท่าที่ทำได้แล้วนะครับ เพราะว่าตัวหมีก็ไม่ได้ทำของไม่ได้อะไรมันก็ low class มานานแล้วแหละ อย่างที่บอกแหละคือถ้าเขาจัดการโปรอันนี้จัดให้เลยนะ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเติมให้แต่ว่า คงเป็นแค่ความฝันใช่ไหมอ่าตอนนี้นะครับของทางมากอสเนี่ยยึดทางข้างบนกับข้างล่างได้เหลือแค่ตรงเลนกลางอย่างเดียวเพราะว่าหมีเท่าที่หมีดูนะเหมือนเลนกลางเขาจะเอาตัวตึงๆมาหมดเลยนะเนี่ยอย่างจานเสือโอ้โหตอนนี้เลือดแปดแสนหกแล้วเหรอ อ่าตอนนี้เราสามารถเข้าเอาดิทอท่านช่วยเพื่อนๆหน่อยครับโอ้โหดูดเข้าไปซะหน่อยนิดนึงขอสักนิดนึงขอสักหน่อยอ่าตายครับกูขอฆ่าบ้างครับเออโอ้โห กูต้องบอกว่าตรงกลางนี่ตึงมากนะตอนนี้คือถึงก็ต้องเออมีกดปูก่อนไอ้ปูปูเออแล้วก็ตายครับปูดีเลยอยู่นิดนึงนะครับเมื่อกี้ตาย ไม่เป็นไรครับเราเกิดเพชรวิ่งมาใหม่เลยครับเพื่อกิวครับอย่าไปกลัวครับผมอ่าตอนนี้สถานการณ์นะครับก็คือตอนนี้ตรงกลางเราสามารถที่โอ้โหเขากลับมายึดได้หรอ เร็วมากตะเกียข้างล่างเรายึดได้แล้วนะแต่ตรงกลางยังแล้วก็ข้างบนที่เรายึดได้อยู่นะครับเดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะครับว่าตอนนี้ใครจะได้ธงมากกว่าในตอนที่หมดเวลานะครับตอนนี้ทามากอสได้ธงห้านะครับส่วนทางเอ้ยมีไม่ได้ดูโอ้ยปั๊บปั๊บปั๊บใจเย็นอย่าทำนักข่าวเลยครับนักข่าว low class มากไม่แทบไม่ได้เล่นเลยพูดจริงๆนะ เพราะว่าช่วงนี้มีติดเกมทำทำเยอะเพราะว่าเอออาทิตย์ที่แล้วมีก่อนเอาวอลแล้วก็มีงานจ้างเกมมือถือสี่เกมหมีถึงไม่ได้มาอัดวอลนะพูดจริงๆและที่สำคัญคือหมีไม่รู้ว่ามีวอลด้วยถ้าหมีรู้ว่าหมีมาแน่ไม่ต้องห่วงครับ วันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคืออาทิตย์ที่แล้วมันไม่ว่างจริงเว้ยถ้าถ้าว่างอะหมีมาอัดให้อยู่แล้วอันนี้ไม่ต้องกลัวเลย ที่อัดเนี่ยจากจากใจเลยนะอยากให้เอ่อเพื่อนๆได้มาดูความมันของเซฟอควาริโอบ้างนะเพราะว่าเพมีคนเก่งๆเยอะไม่ใช่แค่เซฟหนึ่งนะอันนี้หมีพูดจริงๆนะ อ่าตอนนี้โอ้โหเห็นป่ะว่าทางวาฮาร่าโหดจริงนะเห็นป่ะเขายึดธงคืนข้างบนจากตรงกลางได้ขนาดเออเรามีตัวเก่งๆเยอะมากเรายังเรายังไม่สามารถเอาดิทอชั่นโอเปิดเข้าไปเลยครับจังหวะนี้โดนครับตายกลับไม่น้อยเหรอ บอกเลยว่าต้องโดนนะครับหมีกลับครับไม่ยอมครับผมวันนี้กูเอาปูมาเพื่อเพื่อเป็นนักข่าวเลยนะบอกตรงนะ เฮ้ยโอ้โหโดนเปิดครับโดนเดททอยโดนเอ่อเดเอ่อจานดีม โอ้โดนเดทไอโดนเดททอยกระโดดอะตะเกียมันดึงอะตายหมดเลยครับ โอ้โห เดี๋ยวรอรอรอสี่วิแป๊บนึงนะครับ อันนี้โทษนะถ้าเกิดมีเสียงแหบหรืออะไรเพราะว่าเนี้ยหมีไปพากเออมูนไลท์เบดมาไงคือเหนื่อยมากตอนนี้มือยังสั่นๆแงกๆๆเลยนะพูดจริงๆนะ แต่จะพยายามพากให้ดีที่สุดเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนพูดเยอะว่าเฮ้ยหมีแม่งทิ้ง Ni no Kuni คือหมีไม่ได้ทิ้งเว้ยแต่ว่าคอนเทนต์ช่วงนี้มันไม่ค่อยมีด้วยแหละเอาจริงๆนะ มันเป็นคอนเทนต์ที่แบบทุกคนก็รู้กันหมดแล้วไงหมีก็เลยแบบเออรอรอก่อนดีกว่านะ อย่างคอนเทนต์แม่มดอะเอาจริงแม่มดมันไม่ได้ยากนะเว้ยคือคือหมีก็เลยไม่ได้ทำเพราะว่าหมีดูแล้วคนมันก็ผ่านกันได้ถูกไหม เออ โอ้โหตรงนี้ตรงกลางตึงมากครับโอ้โหพี่ต๊อดเปิดหน่อยครับพี่ต๊อดโอ้โหตอนนี้พี่ต๊อดอยู่บอกว่าตะกี้เห็นแวบๆนะ โอ้เนี่ยเต้าคาเมลยังโหดเลยเห็นไหมวิสาดอะเห็นไหมไกด์เคยบอกจำได้หมีจำได้เลยว่าไกด์บอกบอกว่าอยากเล่นวิสาดมามานานมากแล้วครับเบื่อโลบนะอันนี้ได้สมใจแล้วเห็นมีเห็นเปิดสวยมากนะเมื่อกี้เปิดทีตายเรียบอะ คือรู้เรื่องอะ นี่เราก็ต้องเอ่อพยายามดันเข้าตรงกลางนะครับตอนนี้คือทางทิศเหนือเนี่ยที่เรายึดธงตอนนี้เขาลงกันมาได้แล้วนะทางล่างเราก็ได้ตอนนี้เรามีชัยมากกว่าเรื่องธงนะครับตอนนี้ธงเราได้หกนะครับอีกฝั่งหนึ่งได้หนึ่งนะครับเราจะมีโอกาสชนะไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ คือตอนนี้ที่หมีดูอะเกมเราได้เปรียบครับแต่ว่าเราต้องมาดูกันนะว่าสรุปสุดท้ายเนี่ยใครจะสามารถยึดธงได้มากกว่านะครับ หมีก็ทำเท่าที่หมีทำได้อะ สู้มันครับอย่าไปกลัวครับคาโรน่ายิงมันเข้าไปเปี้ยง โอ้ยกดปูก่อนจังหวะนี้เออปูแอเห็นไหมพอกดปูเสร็จเราก็คอมโบเอ่อมอนเตไลออนแล้วก็กระโดดออกมาแล้วกูก็ตายครับหายอมตะก็ตายเนี่ยเออไม่รอดครับบอกเลยว่าจังหวะตะกี้ของทาง Valhalla ออกมาเยอะมากนะอันนี้มีขอกดกดอนุญาตเพชรเกิดแม่งเลยละกันนักข่าวต้องไม่ตายครับนักข่าวต้อง never die ครับ อ่าตอนนี้คือทางของธรรมก๊อตสามารถยึดข้างบนแล้วก็ตรงกลางแล้วก็ข้างล่างได้แล้วนะครับมีโอกาสชนะมากกว่าเยอะนะ ตอนนี้เห็นไหมครับส่วนใหญ่ตอนนี้ผู้เล่นของทางธรรมก๊อตเนี่ยรวมอยู่เลนกลางพร้อมจะบุกปิดเกมเลยนะครับผม ตอนนี้คะแนนของทางธรรมก๊อตเนี่ย เจ็ดพันหกร้อยสามสิบเอ็ด แล้วก็ทาง Valhalla สองพันเก้าร้อยสิบหก หมีไม่อยากพูดคะแนนเพราะว่าหมีเห็นคะแนนมันขาดแล้วไงก็เลยแบบเออไม่ค่อยอยากพูดเยอะเนาะ แล้วคือทางวาฮาเอ้ยโอ้โหกดเออปูปูดีเลยครับแตกครับกูโดนดิทอยชั่น <laughs> พอตัวเองลองโดนบ้างเป็นไงเจ็บปวดเลยโดนดูดเข้าไป โอ้โหตรงกลางตึงมากนะตึงตึงในตึงตึงตึงแบบดังเพี้ยๆเลยอ่ะเข้าไม่ได้จริงๆเลยนะเห็นปะ โอ้โห โดนเฉียดเฉียดกูตายเลยจานข้าว เกิดมาใหม่ครับสิบหกวิมันช้าไปนักข่าวใจร้อนนักข่าวต้องรีบมาพากครับ อ่าตอนนี้สถานการณ์เหมือนเดิมนะครับก็คือทางของทามากอสเนี่ยสามารถยึดข้างบนแล้วก็ข้างล่างแล้วก็ตรงเซนกลางได้นะครับจริงๆเซนกลางสำคัญสุดแล้วถ้าเรายึดได้เนี่ยโอกาสชนะสูงเพราะว่าถึงเราจะไม่สามารถปิดเกมได้เห็นไหมแต่ถ้าเรารอเวลาคะแนนหมดยังไงเราก็ชนะนะครับเพราะว่าธงเราได้ทั้งหมดตอนนี้คือเจ็ดต่อศูนย์นะครับ อ๋อถ้าหมีภาคอะไรผิดก็ต้องขออภัยนะเพราะว่า หมีทำหลายเกมมากแล้วแบบโอ้โหแต่ละเกมมันก็ต้องมีวอลใช่ไหมบางทีอาจจะลืมบ้างอะไรบ้างก็ต้องขอกราบขออภัยนะฮะ หน้าที่นี้เลยนะครับ <laughs> กูโดนกัดอีกไหม พยายามแล้วอันนี้พยายามแล้วจริงๆคือบางบางเรื่องเราก็แบบโอ้โหมันมันมัน mechanic มันเกมมันเยอะมากนะหมีพูดถูกปะ โอ้โหตอนนี้ไม่กล้าเข้าไปเปิดดิทอยเลยอะเห็นจำนวนคนข้างหน้าแล้วอะประมาณสามสิบสี่สิบคนได้มั้งนั่นน่ะ ดิทอยท่านยิงเข้าไปเลยครับเออเออโอ้โหเรียบร้อยนะครับผมจบไปเรียบร้อยนะครับ สำหรับการวอ Relic นะครับก็เป็นของทางธรรมกรชนะไปที่ หมื่น คะแนนคือถ้าเกิดได้คะแนน หมื่น เนี่ยมันจะชนะก่อนนะแล้วก็ทางวาฮาร่า สองพันเก้าร้อยสิบหก นะครับผมก็อันนี้เดี๋ยวหมีขออนุญาต มาพูดนะครับก็อันดับหนึ่งก็คือพี่ตอสนะแปดสิบสี่คิวอันนี้อันนี้ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะ ต่อไปเต้าคาเมลเห็นไหมไกด์อ่ะตั้งแต่ไกด์ไปเล่นวิสาเห็นไหมไกด์โอ้โหอนาคตรุ่งเรืองเลยว่ะรู้ดิแช่ แซงวิเทพเทพหลายคนอ่ะ ต่อไปที่สามคือจานเสือจะจานเสือนี่เอ่อ อันนี้มีคุ้นๆนะเหมือนเคยคุยนะ แต่ว่าเห็นเลือดแกแปดแสนเก้าอ่ะ ซี พี แกตึงอยู่แล้วนะต่อไปอันดับสี่คุณชิกาดูดนะคือคือชิกาดูดเนี่ยเขาเป็นอ่า swordsman อันดับหนึ่งของเซฟอยู่แล้วนะคือโหดนะเรื่องดีเกียเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะ ต่อไปเต้าตัวเล็กอันนี้คือเอ็มอ่ะเอ็มเป็นคนที่อันนี้หมีพูดจริงๆนะตั้งแต่รู้จักมาตั้งแต่เปิดเซฟเนี่ยเอ็มเป็น engineer ที่โหดที่สุดแล้วนะที่หมีเจออ่ะ ต่อไปแฮมสติ๊กแฮมสติ๊กอันนี้อย่างที่หมีพูดเห็นป่ะปกติแฮมมันต้องติดอยู่แล้วว่ายังไงก็ติดครับแบงค์เนี่ยหนึ่งที่สิบอะยังไงก็ต้องติดนะ ร้านแจ๊แจ๊หมีไม่รู้จักนะอ๋ออันนี้คุณปุณคุณปุณแกโหดอยู่แล้วไอแฮมแฮมเบคอนเนี่ยนะ อ่าตุ๊กแกชงหัวหน้ากิวนะเห็นมาค่าไปสิบสามคิวก็ยังติดอ่าอันดับ top สิบอยู่ก็คือโหดนะครับ อ่าอันนี้มีสรุปให้ฟังคร่าวๆนะถ้าเกิดหมีพูดตกหล่นอาจจะพูดไม่ทุกคนอันนี้ก็ต้องขอกราบขออภัยจริงๆนะเพราะว่าเอ่อกิวนึงมันสี่สิบกว่าคนน่ะต้องเข้าใจหมีนะ อ่าคิงดอมของศัตรูเห็นมาจานเสือนี่คือที่หนึ่งลองมาจานดินหูตอนนี้มีปรมาจารย์เยอะมากนะกิวนี้นะมีจานเสือจานดีมมีแอเรียลน้อยมีชีโร่เผ็ดน้อยลิตเติ้ลควีนหมีไม่รู้จักหมีไม่รู้จักเลยว่ะแต่จานเสือนี่หมีคุณคุณเอ้ยโรซี่นี่คุณมากเลยนะไอ้คุณโรซี่นี่อยู่กิวอาลีกไม่ใช่หรอวะไอ้กิวนั่นอะอะไรนะ ชื่อกิวอะไรนะหมีลืม <laughs> เอาเป็นว่าขอขออภัยแล้วกันนะครับที่อาจจะพูดสรุปทุกคนไม่ ไม่หมดนะเพราะว่าคือหมีก็ ไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยได้มาเล่นเท่าไหร่นะเอาจริงๆคือหมีก็ไม่ค่อยรู้ความเคลื่อนไหวของเกมมากนะครับก็ตามนี้นะครับ เออเขา จี จี เดี๋ยวหมีขออนุญาตไป จี จี กับเขาพวกเขาด้วยนะครับ จี จี ครับ คือหมีอาจจะหายไปนานเลยมั้ง <laughs> จี จี ครับ มีวอกับ คิว ที ไหมครับ พี่หมีอยากดู คิว ที อันนี้หมียังไม่เคยวอเลยนะ ต้องบอกบอกว่า เอ่อหมีไม่เคยวอ คิว ที แต่ว่าหมีเคยฟังเกียรติยศเกียรติศักดิ์มาเยอะมากว่าเขาเป็นกิลที่โหดมากนะ อันนี้คืออันนี้สำหรับหมีนะหมีมองว่าเป็น good game นะเป็นเป็นเป็น guild war ที่ดีมากนะครับสำหรับกิลวาฮาร่าแล้วก็ทางธรรมกรนะ คือหมีก็รู้จักหลายคนอยู่ทั้งสองฝั่งเลยเอาเป็นว่าก็อันนี้หมีให้ จี จี นะสำหรับ ทั้งเกมนี้เลยแล้วเดี๋ยว ถ้าเรามีวอลมันๆอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมีจะอัดมาให้เพื่อนๆดูนะครับก็ อืมไม่น่ามีอะไรแล้วเนาะน่าจะจบแล้วแล้วก็อย่างที่บอกคือ Ni no Kuni เนี่ยเดี๋ยวหมีจะมาอัดเรื่อยๆนะครับอาจจะแบบมีวอลเวอร์อะไรมา มาให้ดูนะครับแล้วก็เดี๋ยว เอ่อถ้ามีคอนเทนต์ใหม่ๆอย่างเช่นบอสเบิร์ดอีเวนต์หรือมีอะไรรีวิวหมีก็จะหมีก็จะกลับมารีวิวเหมือนเดิมนะแต่ว่าอย่างที่บอกคือหมีอาจจะไม่ได้เติมตังค์แล้วไงเพราะว่ามันก็เป็นในเรื่องของโปรแต่เรื่องโปรหมีจะไม่อยากพูดแล้วไงหมีเหนื่อยแล้วอะนะ เอาเป็นว่าก็ตามมีตามเกิดแล้วกันตามมีตามเกิดเกมแล้วกันหมีก็ทำอะไรไม่ได้แล้วอะก็ประมาณนี้นะครับเอายังไงก็เอาใจช่วยผู้เล่น Ni no Kuni ทุกคนนะครับขอให้เล่นเกมแล้วอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็ หมีจะพูดว่าไงดี ก็ไม่มีอะไรแล้วแหละก็คิดบวกไว้แล้วกันเราก็เล่นเกมให้เราให้เรามีความสุขไปแล้วกันแล้วก็อย่าไปแบบเอออย่าไปคิดลบแล้วกันตอนนี้หมีปล่อยวางแล้วเรื่องโปรก็เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละคือหมีอาจจะแบบที่ที่ออกมาพูดเรื่องโปรเนี่ยอาจเป็นอาจจะเป็นเพราะว่าหมีก็เป็นคนรักเกมคนหนึ่งอ่ะหมีใช้คำนี้แล้วก็อยากให้ Ni no Kuni มันอยู่นานๆไงอันนี้พูดจริงๆนะเพราะว่าโปรตอนนี้มันก็ เออขอไม่พูดแล้วกันนะเพื่อนๆลองไปหาดูเองแล้วกันเอาเป็นว่าอ่าก็ขอให้เพื่อนๆเล่น Ni no Kuni ให้มีความสุขนะครับแล้วก็ อ่าอันนี้มีคนซิปมาหาหมีเยอะมากเลยนะบอกบอกว่า Tamagod เนี่ยขอเข้ากิวคือหมีไม่ได้เป็นหัวกิวนะเว้ยอันนี้ทุกคนเข้าใจผิดหมีเป็นแค่ตัวเล็กๆตัวน้อยๆนี่ถ้าอยากจะซิปเข้ากิวเนี่ยมาซิปถามเนี่ยหัวหน้ากิวเลยอ่ะเดี๋ยวหมีให้ดูครับอุ้ยตายหากูต้องปิดเพชรอีกแล้ว <laughs> อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวข้างบนหมีปิดเพชรนะอ่า อันนี้ตุ๊กแก้ชงตอนนี้เป็นหัวหน้ากิวเนี่ยครับคนนี้นะตุ๊กแก้ชงเขาเป็นหัวหน้ากิวนะฮะซิปไปขอเขาได้หมีไม่เกี่ยวนะ หมีไม่แค่ตัวเล็กๆอันนี้จริงๆแล้วก็รู้สึกว่าจะรับตั้งแต่ ซี พี ประมาณสองล้านขึ้นไปแล้วก็ตั้งใจเล่นนะครับลองลองซิปไปหาเอ่อตุ๊กแก้ชงได้ชื่อโบ๊ทนะชื่อชื่อโบ๊ทนะเป็นหัวหน้ากิวลองซิปไปคุยได้นะครับหมีไม่ได้เป็นหัวหน้ากิวนะเว้ยหมีไม่เคยบอกหมีเป็นไม่เคยเลยสักครั้งนะ อ่ายังไงขอบคุณ ยังไงขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับสำหรับเอ่อ Ni no Kuni ที่ยังไม่ลืมหมีนะแต่ถ้าเกิดท่านใดที่ลืมแล้วหรืออะไรหมีก็ไม่ว่าอะไรก็มันก็ตามกาลเวลานะ มันก็ต้องมีเอ่อ หมีจะพูดว่าไงดีวะมันก็ต้องมีรักกันจากกันเป็นเรื่องปกติอะนะ อ่ะยังไงขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับแล้วเจอกันนะครับแล้วก็คอนเทนต์ Ni no Kuni ก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดใครอยากให้หมีทำอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ YouTube ได้นะหมีก็ยินดีจัดทำให้แต่ว่าในส่วนการเติมตังอะไรอย่างเงี้ยหมีคงไม่ทำนะ คือจนกว่าเขาจะจัดการเรื่องนั้นอะถ้าเขาจัดการเรื่องนั้นได้เดี๋ยวหมีก็กลับมาเติมแต่ว่าเอออย่างนี้หมีก็ไม่ค่อยหนับหนุนเท่าไหร่นะจริงๆอ่ะยังไงขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับแล้วเจอกันนะครับก็ขอให้เพื่อนๆเล่น Ni no Kuni อย่างมีความสุขนะครับแล้วก็ต่อสู้กันไป สำหรับใครที่ตีบวกก็ขอให้ทุกคนนะครับ ตีบวกติดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวควรบอกพอมาดูคลิปหมีหมีอวยพรปุ๊บอะจากตอนแรกตีบวกติดรัวๆตอนแหกรัวๆอ่ะขอบคุณมากนะครับ แล้วเจอกันนะครับ